สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ความรักจะเป็นอย่างไรของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปหรือหยุดไว้เพียงแค่นี้จะเคลียร์อะไรในบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Nine of Wands Eight of Swords Three of Wands Five of Wands Eight of Cups Eight of Pentacles The World Three of Pentacles Ten of Pentacles The Empress ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือเป็นความรักที่มันแอบที่มันซ่อนในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ในช่วงตอนนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะคะ ช่วงนี้ดูจากหน้าไพ่โดยรวมแล้ว สำหรับชาวราศีเมษ เหมือนคุณรอ คนรักรอการกลับมาเป็นการรอคอยที่ด้วยความตั้งใจด้วยความเชื่อใจด้วยความเชื่อมั่น เหมือนกับมีข้อตกลงหรือให้สัญญาซึ่งกันและกันไว้ ทำให้ตัวคุณ ต้องรอแล้วก็รอด้วยความเชื่อใจมั่นใจว่าเขาจะกลับมารอโอกาส รอความเป็นจริงรอสิ่งที่มันเป็นไปได้เป็นการรอด้วยความหวังด้วยความเชื่อใจ แม้บางมุมบางครั้ง อาจจะดูแล้วมีการรู้สึกว่า มันคิดมาก ช่วงนี้คุณคิดมาก คิดมากจนคุณทุกข์ มันกดดัน มันเป็นการรอคอยที่เนิ่นนานหรือเปล่าทำให้ตัวคุณกดดันคิดมากสับสนในอารมณ์ในทุกสิ่งทุกอย่าง จนไม่อยากที่จะทำอะไร บางทีอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เฉยๆแค่คิดก็ปวดหัวแค่ความคิดมันก็ เป็นไปไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ในบางสิ่งในบางเรื่องราวที่ มันต้องตัดสินใจหรือต้องทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นในความรักในความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมามันเหมือนมันเป็นการต่อสู้ มันเหมือนมันเป็นการแย่งชิง เป็นการต่อสู้ เป็นการแย่งชิง เป็นการทำอะไรทุกๆวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้มาในบางสิ่งบางอย่าง ในความรัก ในความสัมพันธ์ เหนื่อยเนาะ เหนื่อย ท้อ อยากหนี อยากหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งมันก็จะมีความรักที่ดีที่หลงเหลืออยู่ ในบางอารมณ์ ในความรู้สึก แต่ส่วนมากมันจะเจ็บซะมากกว่า หันหลัง เดินหน้าต่อไป ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลังซะ ทำใจให้ได้ อารมณ์ของคุณมัน เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวในช่วงนี้ บางทีก็อยากนิ่งอยากอยู่กับที่เหมือนเสียดาย เหมือนสงสาร หรืออะไรบางอย่าง แต่กับอีกมุมหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าเจ็บ ว่าเหนื่อย ว่าท้อเหลือเกิน ทำไมเหมือนกับคนถูกทิ้งหรือเปล่า แต่ก็ต้องรอ รอด้วยความเชื่อใจ รอด้วยความมั่นใจ บางทีคิดกลับกันเหมือนคุณอาจจะหลอกตัวเองหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ อยากเริ่มต้นนะ อยากเริ่มต้นความรักที่มันดีขึ้น ไม่ว่าจะกับคนใหม่หรือคนเก่า มันเป็นความคิดที่อยากเริ่มต้น ในหัวใจในความคิดมันก็ยังมีความหวัง หวัง ความหวังไม่แปลกค่ะ หวังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น หวังอยากพบเจอคนที่ดี หวังอยากได้ในเรื่องความรักที่มันมั่นคงขึ้น ที่มันชัดเจนขึ้น ที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมากกว่านี้ มันเป็นความหวังของชาวราศีเมษ คุณคิดมากมายหลายเรื่องราวในสมองคุณณตอนนี้ อยากจะทำ อยากจะมีในสิ่งที่ต้องการ ในสิ่งที่เรียกร้อง ในสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ และสุดท้ายแล้ว มันเหมือนกับคุณจะได้ คุณจะสมหวัง คุณจะสำเร็จ The World เข้ามาบอกว่า ขอแค่คุณสู้ ขอแค่คุณตั้งใจ ขอแค่คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณตั้งมั่น ในสิ่งที่คุณอยากจะชัดเจน ในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ให้คุณเชื่อด้วยพลังใจ ด้วยพลังกาย ด้วยพลังศรัทธาที่คุณมี และคุณจะพบแสงสว่าง ความสุข ความหวัง ความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนา การมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากได้ นอกจากเป็นครอบครัวแล้ว ความมั่นคงจะเกิดขึ้น มั่นคงทางด้านจิตใจ มั่นคงทางด้าน สถานะการเงินหน้าที่การงานสิ่งต่างๆที่ชาวราศีเมษคุณต้องการความสุขความหวังความสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนา การมีชีวิตการเป็นอยู่ที่มันมั่นคงที่มันเปิดเผยที่มันชัดเจนขึ้น ชีวิตของคุณหลังจากผ่านในเรื่องของความทุกข์ความเครียดความเศร้าการกดดันตัวเองความคิดมาก มันจะผ่อนคลาย มันจะดีขึ้นขอแค่คุณเชื่อมั่นแล้วคุณก็ตั้งใจแล้วคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน ผ่านพ้นไปได้ในช่วงเวลาในช่วงของ ความทุกข์ในช่วงของการรอคอย การรอคอยของคุณอาจจะประสบผลสำเร็จอาจจะได้ในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่มุ่งหวังด้วยความเชื่อใจด้วยคุณมีเพราะ The World เข้ามา The Empress มันเป็นความสุข คุณจะได้รับความสุขการติดต่อการกลับมาความรักที่มันเป็นความอบอุ่น ที่มันดีขึ้น อาจจะชัดเจนมีการเคลียร์กับบางสิ่งบางอย่าง ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อยากจะบอกอะไรไหมในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ King of Cup The Moon The Hangman เขารู้นะ เหมือนเขาก็แอบมองเหมือนเขาก็เห็นคุณอยู่เพียงแต่เขาอาจจะรอดูจังหวะรอดูโอกาสหรือด้วยภาระหน้าที่การงานที่เขามี แต่เขาก็รู้ว่าคุณรอเขาอยู่ด้วยความตั้งใจ บางทีตัวคุณอาจจะรู้สึก อึดอัด พูดมากไปมากก็ไม่ดีนะคะเก็บไว้บ้าง ก็ ทำใจ ยอมรับเข้าใจในสิ่งที่เป็นอยู่แม้อาจจะผิดใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ให้มันผ่านพ้นไปเพราะบางทีพูดเยอะคิดมากเกินไปมันก็อาจทำให้คุณเสีย ในเรื่องของความรักเสียในเรื่องของสิ่งดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณ ความอดทนของคุณ การรอ ของคุณ จะไม่สิ้นหวังคุณจะได้ดังที่คุณปรารถนาดังที่คุณ ต้องการ คนเรายังมีความหวังให้บอกว่าหวัง แม้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือองค์ประกอบอื่นๆมันจะไม่เป็นใจแม้จะเหนื่อยจะท้อจะทุกข์จะลำบากสักเท่าไหร่สุดท้ายแล้วความหวัง ขอให้คุณเชื่อขอให้คุณหวัง แล้วคุณจะพบแสงสว่างในหัวใจของคุณสำหรับชาวราศีเมษ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกคนรักให้นะคะ Page of Wands The Tower Nine of Swords เป็นความรักที่บางทีมัน ตัวเขาคิดว่า เขาอาจจะเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ หรือบางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตรงนี้ณสิ่งที่เป็นมันกระทันหันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเป็นความรักที่มันพังทลายหรือมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันโดยไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้ตั้งใจเขาเศร้านะเขาเครียด เขาเครียด น่าจะเป็นคนเก่าน่าจะเป็นคนที่คุณปฏิเสธความรักความสัมพันธ์กับเขาไปเขาทุกข์เขาเศร้าเขาเครียดเพราะมันเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่เขาก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ทันได้ตั้งรับไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละแล้วเขาก็เสียใจแล้วเขาก็เครียดเขาก็ทุกข์มากในความรักความสัมพันธ์ตัวเขาก็ตัวเองตัวเขาก็ ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายมันจบสิ้นลงต่อหน้าต่อตาแต่คุณเหมือนคุณจะได้พบกับใครบางคนน่าจะเป็นคนใหม่เข้ามาเป็นคนอายุน้อยมากกว่าคนนี้เขานำความน่ารักความสดใสความจริงใจที่จะมามอบให้กับคุณเป็นความรักที่มันดีมันรู้สึกแล้วมันมีชีวิตชีวาเป็นความรักแบบเด็กๆความรักแบบใสๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะสุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ